สวัสดีค่ะ ทักทายกันค่ะจากประเทศออสเตรีย วันนี้นะคะบีกับแฟนกำลังจะเดินทางนะคะ เข้าวีนเพื่อที่จะไปดูโพสต์นะคะ หรือว่าจดหมายค่ะเพื่อนๆ จดหมายเขาก็จะส่งมาตามที่อยู่ที่เราเคยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราก็จะเลยไปซื้อของด้วย เสียงบียังเซ็กซี่อยู่นะ เพราะว่ายังยังป่วยอยู่นะคะ อาการที่แบบปวดเนื้อปวดตัวก็ค่อยยังชั่วแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงนะคะมันยังไม่กลับมา อากาศวันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะเอ่อหนาวนะ แต่ว่ามันมีแสงแดดนะคะ มันก็เลยแบบเหมือนทำให้แบบอากาศอบอุ่นขึ้นค่ะเพื่อนๆ อากาศที่สเตอร์ซิ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สามองศานะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โฮเฟอร์ที่วีนนะคะ แฟนของบีก็เข้าไปดูจดหมายนะ บีก็เลยนะคะ แวะมาซื้อของค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา มีสตรอเบอรี่ลดราคานะคะ บีก็จะซื้อไป ซื้ออย่างเร็วนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้สตรอเบอรี่ได้ผักค่ะ แล้วก็ได้ขนมปัง อาหารให้น้องหมา ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปจ่ายตังก่อนนะคะ
Liebe Kunden, wir öffnen.
Und? Genug Geld gehabt?
อย่าขนับ
Knapp.
เอาละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แฟนบีก็มาพอดีเลย เย่ <laughs> บีนะคะ จ่ายไปทั้งหมด หกสิบยูโรนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอารถเก็บไปเก็บก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บีก็ซื้อของที่โฮเฟอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อของต่อนะคะที่เอาโฮปเซ็นเตอร์ค่ะ บีจะไปดูแคปหมูแล้วก็จะไปซื้อน้ำยานะคะ มาซักผ้าด้วย เวลาที่เราไปซื้อของนะคะ แต่ละช็อปเนาะมันก็จะอยู่ห่างกันนะคะ แล้วก็แต่ละอย่างที่เราจะซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อเดินทางนะคะ ไปตามช็อปที่เขามีขายนะคะ <laughs> มาเหรอ เออ รถไฟ Zug ist langsam. So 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 so. <laughs> Schnell Zug.
Wir, wir sind langsam, Schatzi.
Das ist schnell Zug, oder?
Nein, nein, normal siebzig.
Normal. Aha.
Aber er fährt schon hundertvierzig oder was, wenn er aus
Also, wirklich.
der Stadt ist, ja, ja.
<laughs>
Schnellzug immer einen nur, der was durch Österreich geht.
อ่า
Das ist aber dann schon sehr schnell.
<laughs> รถวิ่งมาคู่กับรถไฟ ได้บรรยากาศสวยๆ อีกแบบหนึ่ง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็มาถึงที่ Auhof Center แล้วนะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะว่างนะ <laughs> นะคะ บีพาเพื่อนๆนะมาเดิน Auhof Center นะคะ ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีหลายๆร้านค้านะคะ วันนี้เราจะมาที่มูลเลอร์ค่ะ บีจะมาดู เอ่อ อะไรนะ แคบหมูจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามันมีมีเดียมมาร์กบีก็จะไปดู ตู้เย็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม เพื่อนคะ นี่นะ ที่มูลเลอร์นะคะ หนึ่งเก้าเก้าค่ะ นี่คือแคบหมูจ้ะเพื่อนๆ มีสองถุงไป เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ
Sag, und von der B E M das Handy geht noch immer?
อย่าไหนชอบ
Was? Ah.
Unten, oben ist normal also.
Ganz komisch.
Ja, auch bei dreihundertfünfzig, hundert Euro. Also es ist schon ein Unterschied, aber nicht mehr so viel in der Relation zu den ganz großen, ehrlich gesagt.
Ja, ja.
Ja, ja.
Ja, ja.
Das stimmt schon, ja.
Nein, das ist ein normaler Kühlschrank, aber gibt's
อือฮะ
Ja, ja, genau.
mit Gefrier.
Ich wollte das nur mal von der
Also
Nur,
Größe, dass man
ja.
dass er gleich groß gibt es auch um dreihundertfünfzig ungefähr.
irgendwie. Ja, genau.
ตอนนี้นะคะ พากันเดินจนเหนื่อย ก็เลยมาที่ร้านแมคโดนัลด์ค่ะ บีมาทานกาแฟจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็รอให้รถนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย แฟนบีกำลังไปสั่งเบอร์เกอร์จ้ะ จะมากินกันคนละครึ่ง Danke schön. อืม รถ เหนื่อย ไปจ้า
Sieh mal rein.
Schauen wir mal, wie viel?
achtzig.
Also, โอเค ตอนนี้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แฟนบีบอกว่าจะเอา แปดสิบ เราก็เลยจะนั่งรอในรถนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> อะไร อะไร
Ja, ja.
โอเค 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 Ich bin da, ich bin da โอเค เอาจ้ะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้เรากำลังนะคะ จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้าตอนนี้นะคะบีก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็นี่คือนะคะ ของที่บีนะไปซื้อมาจากเพื่อนๆ บีก็จะได้อาหารนะคะ น้องหมา แล้วก็มีผลไม้นะคะ ครั้งนี้นะ ได้สตรอเบอรี่มาสองแพ็คนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลย แล้วก็อันนี้ไฮเดนแบร์ค่ะ มีกีวี เห็ดแชมปิญอง มันฝรั่ง หัวหอมนะคะ แล้วก็หมูนะคะ หมูอันนี้เดี๋ยวบีจะมาทำเป็นหมูกรอบค่ะ แล้วก็ได้ชลาเกอร์โอบัตนะคะ วิปครีมมาด้วย จะมาปั่นวิปครีม กาแฟ ไข่ค่ะ บ้านนี้นะ ก็จะกินไข่เก่งมากนะคะ บีก็เลยซื้อมาสองแพ็คเลยนะ แพ็คหนึ่งมันมีประมาณสิบห้าลูกค่ะ แล้วก็มีขนมปัง มีเนย แล้วก็มีผักนะคะ เอามาไว้ทำสลัดให้แฟน แล้วก็ขนมปังค่ะ บีก็ซื้อนมมาด้วยนะใส่กาแฟ ส่วน นี่ค่ะเพื่อนๆ เอ่อ มุลเลอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าไปนะก็ไปดูนะคะ มันจะมีแคบหมูขาย แคบหมูอันนี้อร่อยมากนะคะ คือว่า มันจะไม่มีกลิ่น เปรี้ยวนะคะ ปกติแล้วเนาะเขาก็จะใส่น้ำส้มสายชูเยอะนะคะ มันก็จะมีกลิ่นแต่ว่าอันนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นอร่อยค่ะ รสชาติดี ห่อหนึ่งอยู่ที่เอ่อหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้านะคะ ก็ตีซะสองยูโรนะ เอ่อสตรอเบอรี่นะคะลดราคานะบีก็เลยซื้อมาแบบว่าสองยี่ห้อนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็ เอ่อ แดงดีค่ะ ตัดสินใจไม่ได้เลยซื้อมาสองแพ็คเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็นลูกสตรอเบอรี่แล้วแบบว่า ไอ้นี่มาก ว้าวมาก ลูกใหญ่มาก แล้วก็แบบไม่ได้มีลูกเดียวนะเพื่อนๆ มันมีทั้งหมดเลยนะ แบบว่าเต็มกล่องเลยนะ ลูกใหญ่มากค่ะ ดู เท่าฝ่ามือบี ลูกใหญ่มากเลย นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู หืม ไม่อยากจะบอกว่ามันแบบ ใหญ่จริงๆ <laughs> นะคะ อันนี้สี่ยูโรนะเพื่อนๆ ลูกใหญ่นี้นะคะ ส่วนอันนี้มันลดราคาเหลือสามยูโรค่ะ มันก็ อันนี้แดงน่ากินไหม ลูกก็เป็นลูกกลางๆนะคะ นี่แหละค่ะ ไปเราก็ได้แคบหมูมาด้วย ดีใจมาก คนที่ชอบกินแคบหมูนะคะ ถ้าไปร้านมุลเลอร์อย่าลืมนะคะ แวะไปดูนะ ไม่ต้องทำค่ะ ให้มันเสียเวลา อันนี้กรอบอร่อย แล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนค่ะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีขอเก็บของก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆห่อไว้แบบนี้ เวลาจะกินนะคะ ก็ค่อยค่อยๆจะหั่นแล้วก็ห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะอยู่ได้นาน บีนะคะไปซื้อหมูมานะเพื่อนๆ เออ อันนี้เขาเรียกอะไร เหมือนจะเป็นสันในนะคะ มันจะมีชิ้นเดียวค่ะ บีก็จะแบ่งนะคะ อันนี้ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นะ เพื่อที่จะทำสเต็กให้แฟนนะคะ ส่วนอันนี้บีก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เผื่อจะทำผัดกะเพราหรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าบีอ่ะจะหมักนะคะ ให้มันนุ่มเวลาที่เรามาทำกับข้าวนะคะ มันจะได้แบบว่า อร่อยค่ะ บีก็จะหมักใส่ผงฟู นะคะ เราก็จะเอาผงฟูจ้ะเพื่อนๆ Backpulver นะ ใส่ลงไปในถ้วย ไม่เยอะนะคะ นิดเดียว แล้วก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึง บีก็จะเอามือคนนะคะ เราล้างมือแล้วนะ เราก็จะเอาหมูชิ้นใหญ่ๆนะคะ ใส่ไปก่อน แล้วบีก็จะขยำขยำค่ะ ให้มันเข้าเนื้อจ้ะเพื่อนๆ ชิ้นเล็กนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะ เราก็จะขยำนะคะ ให้มันแบบว่าให้น้ำมันแห้งเลยนะเพื่อนๆ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ หมูที่เรานะคะ นวดเสร็จแล้วนะ บีก็จะเอามาปรุงรสค่ะเพื่อนๆ บีก็จะใส่ รสดีนะคะ ใส่เกลือ น้ำตาล ชูรส <laughs> พริกไทย และถ้าเราจะให้หมูนุ่มนะคะ เราต้องใส่น้ำมันลงไปนิดนึง จากนั้นนะคะ เราก็ขยำอีก เอาละค่ะเพื่อนๆ พอเราคลุกเคล้านะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะเอาใส่กล่องไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ หมูที่เราหมักนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาใส่กล่องแล้วก็ เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาก่อนนะคะ สักคืนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่กิน เราก็เอาใส่ในช่องฟรีซค่ะ ให้แบบผงฟูมันทำงานก่อนนะเพื่อนๆ บีนะคะจะทำตำขนุนนะเพื่อนๆ บีไม่รู้สูตรนะคะ บีก็ทำของบีไปเรื่อยนะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนะคะ ที่เราไป ในวีนนะเพื่อนๆ เราซื้อ พริกเขียวมานะคะ เยอะมากเลย บีก็เลยเอามาตำน้ำพริกค่ะ แล้วมันเผ็ดค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเรามีขนุนนะ ที่เรา ที่เราซื้อมานะคะ เมื่อเช้านี้บีก็ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวบีจะตำให้มันละเอียดก่อนนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้คือพริกที่บีตำไว้นะคะ เมื่อวานนี้เผ็ดมาก ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาใส่ในขนุนนะคะ ใส่ลงไป อันนี้นะคะพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดง เอามา ต้นหอมผักชีนะคะใส่ลงไป ไม่รู้มันจะกินได้ไหมเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินอยู่นะเพื่อนๆ ขอชิมหน่อย อร่อยค่ะ อร่อย รสชาติใช้ได้แล้วเราก็จะตักนะคะ กินกับมะเขือเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ไปได้มะเขือราคาถูกมาลดราคา นี่ อ๋อ นะคะ คือตำขนุนนะคะตำแบบมั่วๆนะเพื่อนๆ ไปจ้ะเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆทำกับข้าวให้แฟนก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ไปทานอาหารกัน โอเคจ้ะ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะเพื่อนๆได้ประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ แต่แฟนบอกว่าจะกินนะคะ เราก็เลยจะ เอามาทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู reaction ว่ามันนิ่มไหมนะคะ นางบอกว่าสามชิ้นนะคะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มวาซาบินะคะ ที่เราทำเองจ้ะ นี่จ้ะอาหารของแฟนบีนะคะ บีทำเสร็จแล้ว ไปจ้ะไปทานด้วยกัน Wie schmeckt <coughs> um why order hard?
Jacko hat uns unsere Wohnung zugesagt. Wir haben direkt die Tieflagerung.
Gleich alles gut.
Ach so, okay.
Er kennt uns schon unser ganzes Leben. Der Jack muss Hilfe sehen.
<laughs>
Der fährt nicht nur Bulldozer. Der kann alles fahren. Wie lange brauchst du hier noch? Ich brauche Hilfe. Und du stehst ganz oben auf meiner Liste.
Warte, warte. Ja.
Ich habe noch eine Menge zu tun. Ich könnte dich echt brauchen.
<laughs>
Nach Weihnachten vielleicht. Dann habe ich sicher die Nase voll vom Job.
โอเค โต๊ะกินข้าวก็มี
In Deutschland wird das Projekt Scheune vorangetrieben.
นะ แต่ว่าไม่ กิน นี่จ้ะ
Andreas gibt mit seinen Söhnen alles, um eine Wette mit Matt zu gewinnen.
ตำขนุน แล้วก็ มีมะเขือที่เราซื้อมาจา
Die Frage lautet,
กร้านแขก
was ist schneller fertig? Andreas Scheune oder Matts Waschanlage? Um das Wettglück auf seine Seite zu bekommen, setzt Andreas auf große Maschinen.
ก็มีผักสดอีกหลายอย่างเลยนะคะ มีต้นหอม มีผักชี มีผักกาด มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน มาเร็ว ตำขนุน ตอนไหน
Mir war klar, Günther wollte meine Hilfe bei der Schneesuche in seinem Kieswerk.
ผักชีลาว
Ich wollte seine Hilfe für Beton und L K W.
Eine Hand wäscht die andere. Nicht nur in Australien.
Er ist Goldgräberschaufel. Matti. Oh, der L K W. Als der Laster kam von Günther, waren wir natürlich total happy. Er war den ganzen Tag vor Ort und Tobi konnte baggern, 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 baggern.
ตอนนั้นเนี่ย
Das Tieflager reparieren in Australien. Andreas und Tobi geben alles, um die Wette um ein Schürfgebiet auf Matts Goldfeldern zu gewinnen. Dann ist es in Australien endlich soweit. Zeit des Abschieds.
แฟนบีกินเกลี้ยงเลยเพื่อนๆ
Wirst ihn doch vermissen, oder?
<laughs>
Ich sag, du wirst ihn doch vermissen, wenn er erstmal weg ist.
เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน
Gleich sind wir fertig.
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ
In vierzig Minuten kommt der Truck und dann...
ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปละค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen.